สวัสดีค่ะ เบนจานะคะ เป็นวิศวกรความปลอดภัยของทางเบฟเชนนะคะ พี่ๆ หลาย ๆ ท่านอาจจะรู้แล้วนะคะ ว่าตอนนี้นะคะทางคลังสินค้าวังน้อย ได้มีการติดตั้งอุปกรณ์สำหรับการคุมและเปิดผ้าใบนะคะ เพื่อให้พี่ๆ เนี่ยได้ใช้ทำงานบนที่สูงได้อย่างปลอดภัยนะคะ และในวันนี้นะคะเบนจาจะมาแนะนำอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการทำงานบนที่สูงให้กับพี่ๆ ทุกคนค่ะ โดยอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการขึ้นทำงานบนที่สูงนะคะ ประกอบไปด้วย 2 อุปกรณ์ค่ะ คือ 1. เข็มขัดนิรภัยแบบเต็มตัวนะคะ 2 คือตัวรอกกระตุกหรือรอกนิรภัยค่ะ โดยเข็มขัดนิรภัยแบบเต็มตัวนะคะ จะสวมใส่ไว้ที่ตัวของพี่ๆทุกคนนะคะ ก่อนที่จะขึ้นไปทำงานนะคะ ส่วนรอกนิรภัยหรือรอกกระตุกตัวนี้นะคะ จะติดตั้งอยู่บนโครงสร้างที่มีความแข็งแรงมั่นคงค่ะ ก่อนที่เราจะขึ้นไปทำงานบนที่สูงนะคะ เมื่อเราทำการสวมใส่เข็มขัดนิรภัยแบบเต็มตัวเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องนำรอกนิรภัยหรือรอกกระตุกนะคะ มาคล้องเกี่ยวกับตัวเข็มขัดนิรภัยก่อนที่จะขึ้นไปทำงานบนที่สูงค่ะ และในวันนี้นะคะ เบนจาจะมาแนะนำอุปกรณ์ทั้ง 2 ชนิดให้กับพี่ๆได้รู้จักกันค่ะ โดยอุปกรณ์ชิ้นแรกนะคะ คือตัวเข็มขัดนิรภัยแบบเต็มตัวนะคะ ของเราจะเก็บเอาไว้ภายในตู้นะคะ เมื่อเราหยิบมาแล้วนะคะ อาจจะสงสัยว่าตรงไหนใส่แขนตรงไหนใส่ขานะคะ ให้เราสังเกตที่ตัว D-ring นะคะ D-ring คือตัวชิ้นเหล็กนะคะ ที่มีลักษณะเป็นรูปตัว D นะคะ เมื่อเราจับ D-ring ขึ้นมาค่ะ เราก็จะสังเกตเห็นว่ามีตัว A และลูกศรชี้ขึ้นนะคะ แสดงว่าเราหยิบมาถูกแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราสวมไปที่แขนก่อนนะคะ ทั้งสองข้างค่ะ เมื่อเราทำการสวมที่แขนเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาติดบริเวณลำตัวค่ะ จะมีตัวล็อกที่เป็นตัวเล็กและตัวใหญ่นะคะ ให้ทำการนำตัวเล็กนะคะ ล็อกเข้าไปในตัวใหญ่นะคะ ลักษณะนี้ค่ะ ถ้าไม่กระชับปรับให้กระชับนะคะ ต่อมานะคะมาลุยกันต่อเลย ในส่วนของเอวนะคะ จะมีเข็มขัดสีแดงนะคะ อยู่บริเวณเอวค่ะทำการล็อกเช่นเดิมค่ะ ทำการปรับกระชับให้แน่นทุกตัวนะคะ ยังไม่หมดนะคะ ยังเหลือในส่วนของขานะคะ เป็นสายสีเหลือง ให้เราทำการลอดใต้หว่างขานะคะ และนำขึ้นมาเกี่ยวล็อกกับตัวล็อกที่เป็นสายสีแดงนะคะ อีกข้างหนึ่งนะคะทำแบบเดียวกัน เพียงเท่านี้นะคะเราก็จะสวมใส่เข็มขัดนิรภัยแบบเต็มตัวเรียบร้อยค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวต่อไปเรามาลุยกันต่อในตัวรอกนิรภัยหรือรอกกระตุกค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เมื่อเราทำการสวมใส่เข็มขัดนิรภัยเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ขึ้นมายืนอยู่บนรถนะคะ ในลักษณะนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะเห็นว่ามีเชือกของตัวรอกนิรภัยห้อยลงมานะคะ ให้ทำการค่อยๆดึงลงมานะคะ หลังจากนั้นนะคะ ตัวรอกนิรภัยจะเป็นระบบล็อกแบบ 2 ชั้นนะคะ ให้ทำการกดที่บริเวณสีเงิน และกดบริเวณสีฟ้านะคะ พร้อมๆกัน หลังจากนั้นนะคะ ให้นำตัวล็อกนะคะ ไปคล้องกับตัวดีลิงที่อยู่ด้านหลังของทุกท่านค่ะ และเมื่อเราทำงานบนที่สูงเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทำการปลดแบบเดิมค่ะ หลังจากนั้นนะคะก่อนที่เราจะเก็บขึ้นไปด้านบนนะคะ เราต้องค่อยๆส่งเขาขึ้นไปนะคะ เพราะถ้าหากเราปล่อยทีเดียวนะคะ อาจจะทำให้อุปกรณ์เกิดความเสียหายได้ค่ะ เมื่อเราทำงานบนที่สูงเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราทำการถอดเข็มขัดนิรภัยนำไปเก็บไว้ในตู้แบบเดิมนะคะ เป็นยังไงคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หวังว่าพี่ๆทุกคนนะคะ จะใช้อุปกรณ์ได้อย่างถูกต้องและมีความปลอดภัย ในขณะที่ขึ้นไปทำงานบนที่สูงกันนะคะ วันนี้เบญจาขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ